สวัสดีค่ะคุณผู้ช
อ้าว สวัสดีครับ
ม วันนี้มาพบกันอีกแล้ว
กับตาเนตร
ยายเก๋
อ่า
และ I know you know คุณรู้
เรารู้
รู้ทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่อง
เขาเรียกว่าอะไรรู้ทุกเรื่อง
อับดุล
<laughs> อับดุลรู้ทุกเรื่อง
อับดุลเอ้ย
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ยบอกอะไร
อ่างเก็บน้ำคลองโบดเออเนี่ยแหละคลองโบด
เอ้ยแต่นี้อันนี้คลองโบดเหรอ
เนี่ยคลองโบดเนี่ยคลองโบดใช่ใช่ใช่เนี่ยอ่างเก็บน้ำคลองโบดเออ
ใช่เหรอ วันนั้นไปสามอ่างวันนี้ตาเนตพาเลี้ยวแฟบมาอ่างนี้เลยงงว่ามันอ่างไหน เอาเป็นว่าไม่ใช่อ่างไม่
แต่แต่ยายเก๋ไม่ให้ไม่ให้ไปอ่างอาบนวด
Oh no.
ไปก็ได้อันนั้นอ่างมันน้ำแค่ครึ่งแข้งมันจะไปสนุกอะไร
โอ้ถึงตายเลย
นี่มาตรงนี้นี่อย่างน้อยน้ำนี่ถึงคอได้ถึงมิดหัวได้อันนั้นน้ำแค่ครึ่งแข้งอย่าไปเลยคุณผู้ชม แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เดี๋ยวนี่ตอนนี้ไปได้เบ็ดมาใหม่
ไว้เขาบริจาคมาเด
เขาบริจาคมา
<laughs>
ก็เลยได้มาใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ตกปลามานานมาก
นานอักโข
อะโขมากเลยก็เลยจะมาลองดูว่าตัวเองยังตกปลาเป็นอยู่ไหม
อือฮึ
อ่าแล้วในเนี้ยมันมีปลาไหม
มีมั่งมีมีเห็นคนเขานู่นเขาไป
ก็มันจะเป็นเป็นปลาอะไรนะปลาปลาปลาอะไรนะปลาสวายเอ้ยไม่ใช่ปลาสวายดิปลา
เป็นอะไรนะ สวิงแหช้อนอะไรกัน
ปลาช่อนปลา
ปลาช่อน
ปลาชะโดสองอย่างเพราะว่าตอนนี้เอามาแค่เบ็ดอะไรนะ
ปลาชะโด ป๊อปเปอร์เป็นอะไรตัวปลอมตัวเขาเรียกอะไรนะเหยื่อปลอม
ไม่ใช่เนี่ยไอ้ไอ้เนี้ยเหยื่อปลอมอ่ะแล้วเขาเรียกอะไรนะเอามาตีตีเหยื่อตีปลอมอ่ะตีปลอมอ่ะ
เหยื่อปลอมเหยื่อปลอม หลอกปลา
เออเขาเรียกอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ
เออ แล้วถ้าปลาตัวไหนมากินเหยื่อปลอม คำเดียวเลยปลาหน้าโง่
<laughs>
ของปลอมแม่งก็กิน นู่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะทางฝั่งนู้นเห็นเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นี่คุณผู้ชมคะ เห็นไหมเอ่ยไม่รู้เขาน่าจะเป็นปลาหรืออะไรกุ้งหรือเปล่าตัวเล็กๆตรง
ถ้างั้นขอเวลาให้ยายเก๋ไปถ่ายไปถ่ายเอาส่วนตาเนตจะลงไปหาปลาละ
โอ้ไม่ไปด้วยกันเราจะได้ถามด้วยกันยิงด้วยกัน
โหไปด้วยกันเลยเดี๋ยวได้ยิงปลาได้ไง
เออ เป็นมันเป็นสวิง สองคนเลยโอบเลยนะตี เป็นโอบสองด้านสีเขียว เดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าว่าเขาทำอะไร คุณผู้ชมคะ พี่เขาช้อนลูกกุ้ง กุ้งฝอยเนาะ
โอ้เยอะอ่ะ เห็นไหมผมเห็นดูตรงนี้น่าเยอะเลย
อยากจะลงกับป้าแต่ยวบมาก คุณผู้ชมเขาจับกุ้งฝอยกุ้งเต้นนะคะ สาวกุ้งอยู่ข้างในเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยายเก๋หามุมก่อนค่ะนู่นตอนนี้เดินไปนู่นแล้ว นี่เขากำลังเคาะ ให้ลูกกุ้งมันตกตกมารวมๆกัน นะเดี๋ยวดูกันว่าเยอะไหมเยอะไหม โอ้ยมิดจมเลยนี่หว่าอีป้า มันมิดขาเลย คิดว่าเออถอดรองเท้าแล้วยังพอไอ้นี่ได้ อ้อย ขึ้นข้างจมข้าง อ้อย อ้อย ดูดิเข้าไปไม่ได้ ก็เนี่ยพี่เขาเดินเราก็แบบเฮ้ยดูท่าทางแบบพอจะแข็ง คุณผู้ชมคะ ยายเก๋เข้าไปไม่ถึง เข้าไปไม่ถึงเพราะว่า ดินมันนิ่มอยู่ ลึกมากเลย ดูขาก่อน เละเลยสองข้าง <laughs> แล้วนี่เลยนี่หลุมตะกี้นี่ลงไปนี่ นี่ ถึงหัวเข่าเลย นี่ขนาดแค่ดินยุบยวบนะ นี่ถ้าเกิดนึกถึงพวกที่โดนทรายดูดนี่โอ้โหวุบเลยมั้งเนี่ย เก็บแล้วเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายดูในถังหน่อยนะคะ นี่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า นี่คุณลุงเขาเดินมา <laughs> หัวเข่าเลยค่ะ โอ้โห คุณลุงหัวเข่าหนูลงก็ไม่เหลือละค่ะ
ไม่ดีไปไม่ได้
<laughs> ตะกี้ยังติดเลยยกขาไม่ขึ้น โอ้ยเอ้ยชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยกุ้งฝอยเพียบเลย คุณผู้ชม มีปลาด้วยโอ้โหสุดยอด นี่ วิถีชีวิตของไทยๆนะคะ
มิดจมเลยมิดขาเลย
โอ้สุดยอดค่ะ คุณผู้ชมคะ ตะกี้เห็นแล้วเนาะ คุณลุงเขา ช้อนกุ้งได้เยอะแยะเลยเต็มถังเลยไม่เต็มสิต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันก้นก้นก้นถังนั่นแหละแต่ว่ามันก็เยอะพอสมควรแต่ดูยายเก๋นะคะนี่ เละ เดี๋ยวกันนะโอ้แดดมันส่องหน้ามาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหันมุมก่อนแดดส่องมาก นี่ค่ะดูผลงานนะคะขายายเก๋ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เละ แอนเละค่ะ ทะลึ่งอยากเดินไปถ่าย ไม่ถามเขาด้วยว่าดินมันนิ่มมาก นี่ของยายเก๋ยังประมาณครึ่งน่องนะ ถ้าตะกี้สังเกตของคุณลุงนั่นถึงหัวเข่าเลย เละจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างก่อนนะคะ มุมมุมหนึ่งของคลองโบดเมื่อกี้มาด้านหน้าก็เห็นมีคนเขามาถ่าย พรีเวดดิ้ง เนาะสวยๆ เพราะว่าคุณผู้ชมลองตัดสินดูนะคะว่าเนี่ยวิวที่เห็นโดยรอบนี้เลย ลองดูวิวนะคะว่าวิวที่ คลองโบดแห่งนี้ สวยงามขนาดไหน แล้วเวลาที่ยายเก๋ยืนอยู่ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ โอ้มองไม่เห็นเลย นี่ถ่ายย้อนแสง พระอาทิตย์อัสดง ยามเย็น มองไม่เห็นกล้องเลย ว่าเส้นขอบฟ้าอยู่ตรงไหนแต่สวยมาก นี่ พระอาทิตย์ยามอัสดงที่คลองโบดค่ะ ส่วนฝั่งนู้น นี่เห็นไกลๆเลยเห็นรถอยู่สองสามคันนู่นเขามาเที่ยวแล้วก็มีบางกลุ่มมาจอดถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง เนาะ ถ้าคุณผู้ชม ชอบไม่ชอบวิวที่ยายเก๋ถ่ายให้ยังไง คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นพื้นดินที่ มันแตก พอน้ำมันลงแล้วมันก็แห้งมันก็แตกแตกแตก แล้วมันก็จะมีหญ้าต้นเล็กๆขึ้นเป็นหย่อมๆแบบนี้นะคะ โอ้มันเป็นความงามของธรรมชาติเลยนะเนี่ย นี่ แล้วตรงนี้นี่มันมีแนวหินเนี่ยเรียง สวยดี เห็นไหมคะ เอาภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชม ชอบไม่ชอบยังไงติชมกันมาได้นะคะยายเก๋อยากให้คอมเมนต์กันมาเยอะๆน่าจะท่วมหินสามก้อนนี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปหาตาเนตร ดู ดูดินแตกๆกับหญ้าหย่อมๆสวยๆตาเนตรบอกตรงนู้นล้างขาได้ด้วยเหมือนกันตาเนตรตาเนตรก็เหยียบเละเหมือนกัน ตรงนั้นล้างง่ายเหรอ
โอ้โหล้างสบายเลย นี่ดูสะอาดไหม
ตะกี้ไปขย่งกองกอย <laughs> กลัวจะหล่นตุ๋มลงไป ตรงนี้มันเป็นแนวหิน มีหินแล้วก็มี รากไม้ มีซากต้นไม้เยอะแยะเลย นี่ แล้ววันนี้ที่เรามานี่ มาดูตะเนตตกปลา
เท่
ตะเนตบอกปลาได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ดูแล้วเท่ ของยายเก๋ก็เท่ค่ะ ขาเนี่ยเท่เลย ใครเขาบอกอะไรนะ ไปไปเอาโคลนพอกขาพอกตัวที่ภูเขาฟงภูเขาไฟ โอ้ยสู้ยายเก๋ก็ไม่ได้นี่ขี้โคลนล้วนๆ <laughs> แล้ว
เออ ไม่มาเอาความสุขของการมาตกปลาอย่างเดียวนะ ตอนนี้มาออกกำลังกายเพราะว่าเราแก่แล้วเราก็ต้องออกกำลังกายให้มันเยอะหน่อย เนาะอย่างเงี้ยเราเดินมาเป็นกิโลเลย เดี๋ยวเดินกลับอีกก็เป็นกิโลเหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะทำให้เราได้ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่อายุเยอะๆเหมือนกันแล้วเนี่ยอย่าลืมนะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยก็ยังดี นะครับไม่มาก ไม่มากก็น้อยก็ลองดู แล้วก็ออกกำลังกายเสร็จจะไปจะไปดริงเบียร์จะไปดื่มอะไรกันต่อกันแล้วแต่นะครับผม แต่ของตอนนี้ก็คงไม่ละ คงต้อง พักในการดริงไปอยู่พักหนึ่งก่อน
แล้วตอนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายคนเดียวด้วยนะ
เออให้ตาเนตให้ยายเก๋ออกกำลังกายด้วย
เพราะต้องเดินตามตู
สนุกดีใช่ไหม
เป็นอันว่าวันนี้เราจะปิดทริป งามๆกันที่นี่นี่นี่หามุมก่อนหามุมก่อน นี่พระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกข้างหลัง
พระอาทิตย์ตกอยู่ข้างหลังเลยค่ะที่
อย่างสวยๆ
คลองโบดคลองโบดคลองโบด ถ้างั้นคลิปนี้ ตาเนตกับยายเก๋
จะไปหาพื้นที่ตกตกปลาอีกแล้ว
<laughs> ขอลาไปก่อนขอลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ จะพาไปตะลุยไปท่องท่องที่ไหน ในจังหวัดนครนายกก่อนเราเริ่มกันก่อนที่นครนายกเพราะตอนนี้โควิดไปไหนไม่ได้ นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ I know you know แล้วก็ ตาเนตยายเก๋นะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากอยากให้ตาเน่กับยายเก๋ไปไหนบอกแล้วกันคอมเมนต์มาด้วย
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็นค่ะ ตอนนั้นไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย